คุณคิดว่าการล้างจานเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย ทำแบบข้อไปทีก็ไม่เป็นไร ผิดแล้ว จานที่ดูเหมือนสะอาดอาจเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค และสารเคมีอันตรายที่ค่อยๆ ทำลายสุขภาพของครอบครัวคุณอย่างเงียบๆ เพียงแค่นิสัยเล็กๆ อย่างเช่นเก็บจานที่ยังเปียก หรือใช้ฟองน้ำสกปรกซ้ำๆ อาจทำให้คุณเผชิญกับความเสี่ยงต่ออาการท้องเสีย โรคกระเพาะ หรือแม้แต่ปัญหาที่ร้ายแรงกว่านั้น วันนี้เราจะมาเปิดโปง ห้า ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุดในการล้างจาน ซึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของครอบครัวในประเทศไทยกำลังทำผิด คุณกำลังทำผิดข้อไหนโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า ดูวิดีโอนี้จนจบเพื่อตรวจสอบและปกป้องสุขภาพครอบครัวของคุณตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณคิดว่าข้อผิดพลาดไหนอันตรายที่สุด แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่างเลย
ข้อผิดพลาดที่หนึ่ง เก็บจานเปียกเข้าตู้ เปิดทางให้เชื้อโรคเติบโต ลองนึกภาพว่าคุณเพิ่งล้างจานกองใหญ่เสร็จ เช็ดแบบลวกๆ แล้วรีบเก็บเข้าตู้ครัว ดูเหมือนสะอาดและเป็นระเบียบ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นภายในนั้น หยดน้ำที่ยังเกาะอยู่บนจานคือสวรรค์สำหรับเชื้อโรคและเชื้อรา เมื่อจานที่ยังเปียกถูกวางซ้อนกันหรือเก็บในตู้ที่ปิดมิดชิด ความชื้นสูงจะสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมให้เชื้อโรคเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว จากการวิจัย ปริมาณเชื้อโรคบนจานที่เปียกอาจเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบ เท่าภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง เมื่อเทียบกับจานที่แห้งสนิท เชื้อโรคเหล่านี้ เช่น อีโคไล หรือซัลโมเนลลา อาจทำให้เกิดปัญหาทางเดินอาหารร้ายแรง ตั้งแต่อาการปวดท้อง ท้องเสีย ไปจนถึงการติดเชื้อในลำไส้
ทำไมเรื่องนี้ถึงอันตรายนัก เพราะจานคือสิ่งที่สัมผัสโดยตรงกับอาหารของคุณ จานที่ไม่แห้งสนิทอาจกลายเป็นสะพานนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กเล็ก หรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ยิ่งไปกว่านั้น เชื้อราที่เติบโตในสภาพแวดล้อมชื้นยังสามารถผลิตสารพิษ ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการอักเสบ หรือปัญหาสุขภาพในระยะยาว คุณอยากให้ทุกมื้ออาหารของครอบครัวกลายเป็นการเสี่ยงโชคกับสุขภาพหรือไม่
แล้วจะหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดนี้ได้อย่างไร ทำตามวิธีเหล่านี้เพื่อให้จานของคุณปลอดภัยเสมอ ขั้นตอนที่หนึ่ง ล้างจานให้สะอาดด้วยน้ำยาล้างจานที่เหมาะสม หลังจากล้าง ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีคราบสกปรกหรือคราบน้ำมันหลงเหลืออยู่ จานที่สะอาดคือรากฐานของการกำจัดเชื้อโรค ขั้นตอนที่สอง ปล่อยให้จานแห้งตามธรรมชาติ วางจานบนที่คว่ำจานหรือพื้นผิวที่มีอากาศถ่ายเท อย่ารีบเก็บทันที รออย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาทีให้แห้งสนิท หากมีแสงแดด คุณสามารถนำจานไปตากแดดสักครู่ เพื่อให้รังสี ยู วี ช่วยฆ่าเชื้อโรคตามธรรมชาติ ขั้นตอนที่สาม เช็ดแห้งด้วยผ้าสะอาด หากต้องเก็บทันที ใช้ผ้าฝ้ายที่สะอาดและแห้งเช็ดจานแต่ละใบ อย่าใช้ผ้าที่เคยเช็ดครัวหรือโต๊ะ เพราะอาจนำเชื้อโรคกลับมา จุดตรวจสอบผ้าต้องไม่มีกลิ่นเหม็นและต้องซักสะอาดทุกวัน
ขั้นตอนที่ สี่ เก็บจานในที่ที่มีอากาศถ่ายเท หลีกเลี่ยงการวางจานซ้อนกันทันที โดยเฉพาะในตู้ที่ปิดมิดชิด หากต้องซ้อน ใช้กระดาษรองหรือที่วางเพื่อสร้างช่องว่างระหว่างจาน จุดตรวจสอบ ตู้ครัวของคุณแห้งและไม่มีเชื้อราหรือไม่ ถ้าไม่ เปิดประตูตู้บ่อยๆ หรือวางถุงดูดความชื้นไว้ข้างใน ขั้นตอนที่ ห้า ตรวจสอบเป็นประจำ ทุกสัปดาห์ ตรวจดูจานในตู้ หากพบกลิ่นแปลกๆ หรือคราบสกปรก ให้ล้างใหม่ทันที เพราะนี่คือสัญญาณของเชื้อโรค หรือเชื้อรา ความท้าทายเล็กๆสำหรับคุณวันนี้ ตรวจสอบว่าจานในตู้ครัวของคุณแห้งสนิทก่อนเก็บหรือไม่ หากพบว่าคุณเคยเก็บจานเปียก ไม่ต้องกังวล เริ่มทำตามวิธีด้านบนและแชร์ผลลัพธ์ในช่องแสดงความคิดเห็น คุณมีเคล็ดลับอะไรเพิ่มเติม เพื่อให้จานสะอาดปราศจากเชื้อโรคหรือไม่ บอกเราด้วย
คุณตรวจสอบแล้วหรือยังว่าจานในบ้านคุณถูกเช็ดแห้งก่อนเก็บ ต่อไปมาสำรวจข้อผิดพลาดถัดไป ซึ่งเป็นนิสัยที่เกือบทุกครอบครัวทำ แต่แทบไม่มีใครตระหนักถึงอันตรายของมันลองคิดดู สิ่งที่คุณใช้ล้างจานทุกวันคืออะไร ถูกต้องแล้ว นั่นคือฟองน้ำล้างจาน มันเล็ก ราคาถูก แต่สามารถกลายเป็นรังเชื้อโรคที่น่าสะพรึงกลัวได้หากไม่ดูแลอย่างถูกต้อง หลายครอบครัวใช้ฟองน้ำเพียงชิ้นเดียวสำหรับทุกอย่างล้างจาน เช็ดโต๊ะ ถูครัว หรือแม้แต่เช็ดเขียง บางบ้านใช้ฟองน้ำชิ้นเดียวเป็นเดือน หรือกระทั่งเป็นปีโดยไม่เปลี่ยน คุณรู้สึกคุ้นๆไหม แต่ความจริงที่น่ากลัวคือ ฟองน้ำล้างจานที่สกปรกอาจมีเชื้อโรคหลายล้านตัว ตั้งแต่สแตฟิโลคอคคัสไปจนถึงอีโคไล ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการท้องเสีย การติดเชื้อ และปัญหาทางเดินอาหารร้ายแรง เมื่อคุณใช้ฟองน้ำสกปรกเพื่อล้างจาน แทนที่จะทำความสะอาด คุณกำลังทาเชื้อโรคไปทั่วจาน ซึ่งจะสัมผัสกับอาหารของครอบครัว
ทำไมฟองน้ำล้างจานถึงอันตรายนัก เพราะมันมักจะเปียกชื้น เต็มไปด้วยเศษอาหาร และมักไม่ได้รับการทำความสะอาดอย่างเหมาะสม สภาพแวดล้อมที่ชื้นคือที่ที่เชื้อโรค และเชื้อราเติบโตเร็วที่สุด หากคุณไม่ซักฟองน้ำให้สะอาดทุกวัน หรือใช้ฟองน้ำชิ้นเดียวสำหรับหลายงาน คุณกำลังเปิดโอกาสให้เชื้อโรคแพร่กระจายจากพื้นผิวหนึ่งไปยังอีกพื้นผิวหนึ่ง โดยเฉพาะเมื่อเช็ดเขียงที่ตัดเนื้อดิบแล้วใช้ฟองน้ำนั้นล้างจาน ความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนข้ามเพิ่มขึ้นอย่างมาก คุณอยากให้ทุกมื้ออาหารกลายเป็นภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่หรือไม่ เพื่อความปลอดภัย เปลี่ยนวิธีใช้ฟองน้ำล้างจานตั้งแต่วันนี้ หลังจากล้างจานทุกครั้ง ซักฟองน้ำให้สะอาดด้วยน้ำร้อนและน้ำยาล้างจานเล็กน้อย แล้วตากให้แห้งสนิทใต้แสงแดดหรือในที่ที่มีอากาศถ่ายเท ที่สำคัญกว่านั้น แยกประเภทให้ชัดเจน ฟองน้ำหนึ่งชิ้นสำหรับล้างจานเท่านั้น อีกชิ้นสำหรับเช็ดโต๊ะ และอีกชิ้นสำหรับครัว อย่าให้ปะปนกัน และนี่คือเคล็ดลับเล็กๆ ทุกสัปดาห์ เปลี่ยนฟองน้ำใหม่ หากฟองน้ำเริ่มมีกลิ่นแปลกๆ หรือเปลี่ยนสี นั่นคือสัญญาณว่าเชื้อโรคสะสมมากเกินไป ทิ้งมันทันที อยากประหยัด ลองตัดเสื้อยืดคอตอนเก่าเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อใช้เป็นฟองน้ำ ทั้งถูกและมีประสิทธิภาพ คุณมีนิสัยการซักฟองน้ำล้างจานอย่างไร แชร์เคล็ดลับของคุณในช่องแสดงความคิดเห็น เราอยากเรียนรู้จากคุณ
ต่อไปมาพูดถึงข้อผิดพลาดที่หลายคนคิดว่าถูกต้อง เทน้ำยาล้างจานลงบนจานโดยตรง คุณเคยทำแบบนี้ไหม เมื่อจานเต็มไปด้วยคราบน้ำมัน หลายคนเชื่อว่าเทน้ำยาล้างจานลงไปเล็กน้อยจะช่วยขจัดคราบได้เร็วขึ้น สะอาดขึ้น แต่ความจริงคืออะไร วิธีนี้ไม่เพียงแต่สิ้นเปลือง แต่ยังทิ้งสารเคมีอันตรายไว้บนจาน น้ำยาล้างจานมีสารทำความสะอาดที่รุนแรง หากล้างไม่สะอาด สารเหล่านี้จะติดอยู่บนผิวจาน ทุกครั้งที่คุณกินอาหาร สารเคมีเหล่านี้อาจเข้าสู่ร่างกายค่อยๆ สะสมและทำให้เกิดความผิดปกติของระบบย่อยอาหาร โรคกระเพาะ หรือแม้แต่พิษเรื้อรัง เด็กเล็กและผู้สูงอายุ ซึ่งมีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด คุณอยากให้ลูกของคุณกินข้าวจากจานที่เต็มไปด้วยสารเคมีหรือไม่
ทำแตกต่างเพื่อปกป้องครอบครัว แทนที่จะเทน้ำยาลงบนจานโดยตรง ผสมน้ำยาล้างจานในชามเล็กๆ โดยใช้สัดส่วนประมาณ หนึ่ง ช้อนชาน้ำยาต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร ใช้ฟองน้ำจุ่มในน้ำยานี้เพื่อล้างจาน ทั้งประหยัดและลดปริมาณสารเคมีที่ตกค้าง หลังจากล้าง ล้างจานด้วยน้ำสะอาดอย่างน้อยสองครั้ง ตรวจสอบว่าไม่มีฟองหรือความลื่นหลงเหลืออยู่บนผิว หากกังวลเรื่องสารเคมี ลองใช้วิธีธรรมชาติ น้ำมะนาว เบกกิ้งโซดา หรือน้ำต้มจากเปลือกส้มโอเป็นน้ำยาทำความสะอาดที่ปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เคล็ดลับเล็กๆ แช่จานในน้ำอุ่นผสมเบกกิ้งโซดาก่อนล้างเพื่อขจัดคราบน้ำมันได้ง่ายขึ้น คุณเคยลองวิธีเหล่านี้หรือยัง แสดงความคิดเห็นและบอกผลลัพธ์ให้เรารู้
ความท้าทายต่อไปวันนี้ ตรวจสอบฟองน้ำล้างจานของคุณ มันมีกลิ่นแปลกๆหรือไม่ คุณใช้ฟองน้ำชิ้นเดียวสำหรับหลายงานหรือเปล่า หากใช่ เปลี่ยนทันทีและลองวิธีผสมน้ำยาล้างจานที่ปลอดภัยที่เราแชร์ อย่าลืมแชร์ประสบการณ์ของคุณในช่องแสดงความคิดเห็น เพราะเคล็ดลับเล็กๆของคุณอาจช่วยคนอื่นได้นับพัน คุณเริ่มเปลี่ยนวิธีใช้ฟองน้ำล้างจานและผสมน้ำยาล้างจานแล้วหรือยัง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เหล่านี้สามารถสร้างความแตกต่างใหญ่ให้กับสุขภาพครอบครัว แต่ระวัง เพราะข้อผิดพลาดต่อไปที่เราจะสำรวจนั้นพบบ่อยยิ่งกว่า และผลกระทบของมันอาจทำให้คุณตกใจ
หลังจากมื้ออาหารแสนอร่อย คุณมักทำอะไรกับจานสกปรก คุณปล่อยมันไว้ในอ่างแช่น้ำและคิดว่าจะล้างทีหลัง บางครั้งทิ้งไว้ข้ามคืนหรือกระทั่งวันรุ่งขึ้น หากคุณพยักหน้า นี่คือข้อผิดพลาดร้ายแรงที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของครอบครัวในประเทศไทยกำลังทำ การแช่จานสกปรกนานเกินไปไม่ใช่แค่นิสัยขี้เกียจ แต่ยังเปลี่ยนอ่างล้างจานให้เป็นโรงเพาะเชื้อสำหรับเชื้อโรคอันตราย คุณรู้หรือไม่ว่าเพียง สี่ ชั่วโมง เชื้อโรคบนจานสกปรกเริ่มเพิ่มจำนวนอย่างน่ากลัว เชื้อโรคอย่างซัลโมเนลลา หรือชิเกลลา ซึ่งอาจทำให้ท้องเสียรุนแรง หรือติดเชื้อในลำไส้ ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเพื่อเปลี่ยนจานของคุณให้เป็นภัยคุกคาม หากทิ้งไว้ข้ามคืน เชื้อโรคบางชนิดแข็งแกร่งจนการล้างธรรมดาไม่สามารถกำจัดได้หมด
ทำไมนิสัยนี้ถึงน่ากลัวนัก เพราะจานสกปรกมักมีเศษอาหาร ซึ่งเป็นแหล่งอาหารชั้นดีสำหรับเชื้อโรคและเชื้อรา เมื่อแช่ในน้ำ โดยเฉพาะน้ำอุ่นหรือน้ำสกปรก คุณกำลังสร้างสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับจุลินทรีย์ให้เติบโต เชื้อโรคเหล่านี้ไม่เพียงอยู่ที่จาน แต่ยังสามารถแพร่ไปยังฟองน้ำ อ่างล้างจาน และสิ่งของอื่น ๆ ในครัว ผลลัพธ์คือ ทุกครั้งที่คุณกิน คุณเสี่ยงต่อการนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย ทำให้เกิดอาการปวดท้อง ท้องเสีย หรือปัญหาทางเดินอาหารเรื้อรัง กับเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุ ผลกระทบยิ่งร้ายแรง เพราะภูมิคุ้มกันของพวกเขาไม่แข็งแรงพอที่จะต่อสู้ คุณอยากให้ทุกมื้ออาหารของครอบครัวกลายเป็นสงครามกับเชื้อโรคหรือไม่
เปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้เพื่อปกป้องคนที่คุณรัก หลังมื้ออาหาร อย่าปล่อยจานสกปรกไว้นานเกินไป หากล้างทันทีไม่ได้ ล้างน้ำสะอาดคร่าวๆ เพื่อกำจัดเศษอาหาร แล้ววางไว้บนที่คว่ำจาน หลีกเลี่ยงการแช่ในน้ำ เมื่อล้าง ใช้น้ำอุ่นและน้ำยาล้างจานเล็กน้อยเพื่อทำความสะอาดอย่างละเอียด โดยเฉพาะจานที่มีคราบน้ำมันหรือเนื้อดิบ เคล็ดลับเล็กๆ หากคุณมักยุ่ง ลองตั้งนาฬิกาปลุก สามสิบ นาทีหลังมื้ออาหารเพื่อเตือนให้ล้างจาน เพียง ห้าถึงสิบ นาทีในการล้างจานทันทีจะช่วยประหยัดเวลาและลดความเสี่ยงต่อสุขภาพ คุณมีนิสัยทิ้งจานสกปรกข้ามคืนหรือไม่ ซื่อสัตย์และแชร์ในช่องแสดงความคิดเห็น เราจะแนะนำวิธีเปลี่ยนแปลงที่ง่ายขึ้น
ความท้าทายสุดท้ายสัปดาห์นี้ สัญญาว่าจะไม่แช่จานสกปรกเกินหนึ่งชั่วโมงหลังมื้ออาหาร ลองล้างคร่าวๆและล้างทันที หรืออย่างน้อยอย่าทิ้งข้ามคืน คุณจะประหลาดใจเมื่อเห็นครัวสะอาดขึ้นและรู้สึกเบาสบายขึ้น ถ่ายรูปอ่างล้างจานที่สะอาดของคุณและโพสต์บนโซเชียลมีเดีย แท็กช่องของเราเพื่อร่วมกันเผยแพร่นิสัยดีนี้ ใครเป็นคนดูแลครัวหลักในบ้านคุณ แท็กพวกเขาในช่องแสดงความคิดเห็นเพื่อเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน เราได้สำรวจ สี่ ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยในการล้างจาน เก็บจานเปียก ใช้ฟองน้ำสกปรก เทน้ำยาล้างจานลงบนจานโดยตรง และแช่จานนานเกินไป แต่ละข้อดูเหมือนเล็กน้อย แต่สามารถทำลายสุขภาพครอบครัวคุณอย่างเงียบๆ เริ่มตั้งแต่วันนี้ เปลี่ยนการล้างจานให้เป็นการแสดงความรัก ปกป้องคนที่คุณรัก เพียงเปลี่ยนแปลงเล็กๆ คุณสามารถทำให้ครัวเป็นสถานที่ปลอดภัยสะอาด และเต็มไปด้วยความสุข คุณได้เรียนรู้เคล็ดลับที่มีประโยชน์ที่สุดจากวิดีโอนี้คืออะไร แสดงความคิดเห็นและบอกเรา หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ให้เพื่อนและครอบครัว และอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดูแลครอบครัวที่ใช้ได้จริง ร่วมกัน เราจะสร้างชีวิตที่สุขภาพดีขึ้น เริ่มจากครัวของคุณ